ครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้มื้อเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ นี่ครับ บักลิ้นฟ้าคือบักไม้ครับผม สดๆครับ สั่งมาจากไทยเลย ส่งมาจากไทยครับ เดี๋ยวตัวนี้สิมาซอยกินกับน้ำตก น้ำตกเนื้อวัวครับผม ทางนี้ก็ย่างไส้ตันพุ้นเด้อ ทางพุ้นพี่น้อง นี่วันคล้ายวันเกิดแม่ลาวครับ มื้อนี้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ทางนี้ก็เป็นย่างอันนี้เด้อพี่น้อง ย่างไส้อ่อนกับกระเพาะหมู โอ้ย พุ้นครับ กำลังสิโอเคเลยครับ เดี๋ยวสิมาซอย แต่ว่าปรุงอันนี้เฮาก่อน ข้าวเหนียวกันนึ่งแล้วว่าหั่นครับผม นะครับ ปรุงเลย
เดี๋ยว
พริกครับผม
พรุ่งนี้วันเกิดจีโน่ ย่าจะอะไรให้จีโน่
จะจัดเนี่ยจักหน่อยเนาะ เนื้อบ่หลายมื้อนี้
สี่ หก
ผงนัวครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตก น้ำตก ข้าวคั่วครับผม บักนาว รสชาติต้องจัดๆครับ เปรี้ยวจัด ฮะ บ่ พริกนี่ล่ะ ข่อยพริกแล้ว หั่นให้มันกรอบจักหน่อย เอาไฟขึ้นแล้ว พริกแล้วเอาหั่นไหม กำลังเร่งไฟ
อันนี้มันละสีเดี๋ยวมันได้เอาแก้มเบียร์ตัว
ตัวนี้เฮาย่างเอาครับ เฮาย่างแล้วเฮาเอามาลวก มาลวนครับผม ลวนให้มันแบบนี้นะ
ใส่หยัง ใส่หยัง ตำบักหุ่งนี่เด้ ผัดนั้นเฮาอยู่ในบอกอัน
ผักเลย ผักครบครับมื้อนี้
อยู่ในบางอย่าง เราเวียนใหม่ บ่หูมันบ่เห็น
ผักหอม หอมเปรย์มีเด้อพี่น้อง ขาดแต่เนื้อก้อย บ่ได้ก้อยมื้อ
ใส่นี่ละ ใส่ใหญ่หลายมันขีด
โอ้ย หอมแล้วเว้ย เอาไปล้าง เอาไปล้าง เอาเปิดน้ำเย็นล้าง
เขากินหน่อยหน่อยเป็นอะไร
ยังมันไหนแก้วขี้ละ
บ่หน่วยอ่อนเนี่ย หน่วยแก่มากก็ได้คิดว่าเหมือนเอาตาไปอุ่นดิล่ะเดี๋ยวเหรอ โน้ตได้ซอยเลยนะ
อ่า นี่อะไรเนี่ย
เอาบักนาวอีกแน่จังหน่อย
นี่เด็ก
มันเสียบหรือมันเผ็ด
เอาซีเบิ่ง สมบ่ คิดว่ารสชาติได้ละแต่ว่าคันขาดสม
วันนี้ให้เธอสวยคนเดียว
เพราะลำเปรี้ยวเลยจะใส่ถั่ว
บ่ น้ำปลาหยิบ
พูดโตลงไหมในเจ๋เด้อนะก็เค้กไปบ้าง
เพิ่มความเค็มจังหน่อยเนาะ บ่เค็มก็บ่แซ่บคือว่าบ่นัวเลย ต้องเค็มเปรี้ยวเผ็ดสามรส แล้ว เอาไหมเนี่ย
เหมือนละ
ว่าแม่นจาน
เจ้าเสียจานอย่างเองอะ
เอาจานมาเอาจานมาบักแต้งเขาได้ซื้อบ่
โอ้ยบ่ได้ว่า
โอ้โหบ่าย
มีลายจ้า
มีแต่บักดินฟ้าบักแตงบ่มี
สายการ
เลย
ดี
บ่ได้คิดพอเลย
อันนี้ยกไปได้ไปทายป่ะเนี่ย
จานอันนี้บ่มีบ่ เอาไปเดี๋ยวสิไปเคลียร์อยู่พุ่นดอก
บ่ได้คิดพอบ่แต่
ลูกโดดอยู่ในต้นนั่นเอามาโลด อะ บ่ได้เฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนื้อมันบ่หลายก็เลย คิดอยากซื่อๆก็เลยเฮ็ดพอให้คิดถึง เดี๋ยวค่อยไปเก็บลูกโดดใส่ครับ เก็บลูกโดดมาล้าง
ไปไหนเงินผ่อนหน้าแล้วหนีก็เสียเลยล่ะ
เรียบร้อยครับผม หน้าตาครับ น้ำตกเราแต่บ่มีน้ำเด้อพี่น้อง น้ำตกแบบแห้งๆครับเดี๋ยวไปซอยไส้อ่อนแล้วก็ กระเพาะเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอามาซอยเลยกระเพาะครับผมกับไส้อ่อนย่าง นี่ครับผมสีสันครับผมเดี๋ยวเราสิมาซอยเลยพี่น้องเอ้ย กระเพาะ
นี่เนี่ยไม่เด็กสวงนี่ก็ได้ตัวชนะ
แล้วก็ นี่ครับ
เออ
ใส่เป็นกระเพาะนะพี่น้อง บ้านเราย่างใส่ ใบกฐินณรงค์หรือใบยูคาบ่เคย
ไปถึงจะลงไปได้เลยลูก่
บ ใบอันนี้แหม บ่เห็นว่าใบแห้งเขาขาหมูแล้วมันแห้งลงแหม
ไปกับที่นรก
เออเขาใบเห็นว่าอันนี้ก้องย่างก้องจีนั่น ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ
ไปกับที่นรกใบยุค่า
เออ
ใบยุค่า
หอมในใบตัวนั้นเด้ล่ะ กฐินณรงค์ล่ะยูคาอันขิว
พอหิวข่าวแล้วจ้าเฮียสอนเฮียนะ
กับเฟียงครับผม
แล้วก็ตาสีเลยได้แล้วตาสี
ใส่เฟียงเข้าไปโอ้ยจีหอมๆเนาะจักสุกบ่สุกคั่นเคี่ย พอได้จีแล้วไปคั่นเคี่ยออกว่าเนาะ
โอ้เบิดสองขวดแล้วเด่น
ขันเกลือ เออเกลียดกับเกลียดขันเกี้ยอยู่หันละเกลือน้ำเปล่าแนวไม่
เป็นยังหัว
น่ะหยิบหยังซับเอาเดียว
ที่
คนละหมู่บ้านเนาะ
เออบ้านเจ้าเว้าบ่คือบ้านข่อยเด้กินกินไปไป เป็นไง เหนียว ปวด
หอนแวบแวบ
เขาก็จะไม่กิน
บ่อยากเข่าหรอกอยากเหลาโอ้ยอยากกินเบียร์ บ่กินข้าวดอกบ่อยาก
ตำบักหุ่ง
กินเบียร์เบิดสองขวด ย่างให้หรอ
หนูซอยใส่เอาเลยครับ
สิซิมใส่
ใส่ร้อนๆมาร์กนี่ สุดยอดครับมาร์ก พริกไทยดำแล้วก็กระเทียมตะไคร้ แล้วปรุงรสแซ่บ หน้าตาครับ แล้วเมียดใหญ่มากเลยนะ โคมเป็นหยังเสียงบ่โคมเดียวนี่ เดี๋ยวขอรับมีดก่อน
มันใส่แบงจานมาถึง
ใส่ดิล่ะ บ่ทันได้ถ่ายรูปอันนี้ ผักแซ่บๆครับกระเทียม พริกไทยพริกไทยนี่พริกไทยดำเด้อพี่น้องค่อยแซ่บ เนี่ย
กรอบ
ใส่เร็วเถอะเดี๋ยวนี้ โคตรเทียมเขายังบ่ทันได้นั่งอยู่ <laughs> ตั้งแต่มายังบ่ทันได้นั่งอยู่
พอควยมาเดี๋ยวไปใส่
น้ำยังบ่ทันได้อาบอยู่ นครแล้วแม่นเฮ็ดโหลด
ไม่ต้องอาบ
ให้นอนด้วยไหมล่ะ
บ่ กับว่ากินข้าวแล้วค่อยอาบแม่ อาบมันน่าชุด
บ่ได้ว่าเด้อ
ฮะ มันบ่มีทาง
หาหกคนเหรอแล้วไปเบิดอันหรอ กับใส่
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นครับ นะครับแซ่บๆนะกันย่างใส่ อ่อนกับกระเพาะครับ ฟ้าแซ่บๆนี่กัน
ของน้อยๆนางเหรอ
เอาสามบัดนี้เอาแทงดิ
พี่น้องมาใส่อ่อน เฮ็ดหยังคือเฮ็ดต้นเนี่ย
เดี๋ยวก็สิมาตัวเขาไปนอนอยู่คนดอก
ก็อย่าง
นี่ปะ
เขา พร้อมหน้าพร้อมตากันสั่นตัวเนาะ
มันนี่ก็สิกินเค้กกัน
นี่เป็นทางผัด
มื้อ
แต่นี่หัวใจครับ
หมอไปในตัว
หัวใจครับไอ้
โอ้ยจังได
กับไต ไตไก่หัวใจไก่
โอ้ไตบ่เนาะหมูเขาเก็บ
กระเพาะ
เป็นอย่างนั้นนี่
ขอข้าวหน่อยค่ะ
เจโน่มา มานั่ง
เวลากินข้าวนั้นนะ
อืม
ด้วยกัน
กินกับอันนี้อร่อย
ไม่เอาเยอะ
เอาตัวเอาอย่างไหนไป
เพิ่งส่งหงบาจิโน่ห้ามนะ
กินแม่นอยู่บ่
จิโน่กินได้ส้มตำ
ขยับมาอีกถ้ามีเสือได้เพิ่นว่ะ
เพิ่นว่าจำเนี่ย
อืม
อุ้ย
ไหนของขวัญย่า
พร้อมแล้วบ่เนี่ย
ยังไม่หอมเลย
ฮะพี่น้อง ไหนของขวัญ
ย่าอายุเท่าไหร่
ของขวัญย่า 58
บอกคนนี้ได้จะมาหาไปไหม
บอกมึงเจ้ว่ามึงบอก
เนี่ย
ว่า48บ่แม่
บกวางนี่ เอาว่า กูสาพองไปอย่างนี้นะงานกูกำลังผัก หาซื้อแปดหาซื้อแปดปาดมาเลยเดี๋ยวเด็กหาเด็กแปด
โอ้ยเราได้แฟนบุกยานี่กูบอกผิดบ่
บ้าเหรอนึกว่านี่เนาะ58 58โอ้ยเหล็กงามเลยกูเสืออยู่กูยังว่า เนี่ยกูยังว่าเหล็กงามอยู่อ้าวมันเสือแค่58ได้ป่ะ
แม่เราก็ต้อง48
บ้าเขาก็ว่าเขาก็อ่านมึงได้เลยตัวแม่พลบางสอบ
เออกูกับเขาไปอ่านอยู่เลยมึงบอกให้กูเขาไปอ่านกูว่าเด็กหาเขาเด็กแปดบอกว่า
48
ว่าเขาว่า48ในบางนี้มึงซื้อมาผิดบ่
บ้าบอก
มา58เองว่ะ
มึงว่า58กูก็ว่า
บ้า
58ก็58
จารณาเนี่ยแม่มึงตี58
อ๋อกูเห็นกูมองอย่าง
บ้าว่ากูก็บอกว่ามึงอยู่ไหม
แม่เนี่ยเสือ
58มันก็รุ่นผู้ใดล่ะรุ่นนั้น
แม่ก็
จากแล้วคราวนี้เขาว่า60แล้วเนาะ
เขาบ่ใส่ความพิจารณาในหัวในอีห่านี่บอกไม่ทั่วเทียมเขาบอก
บ้าบ่ ก็โทษถามบอก
ตัวความเลย
เอาก็บอกกันนี่เลย
ด่าตัวความเลยมา
เดี๋ยวก็โทษถาม
เขาบอกว่าอันบ่ปากเขาหนาสิบอกไปทั่วทีบก็ได้เขาก็บอก
เกมนะเจอเราพอ60แม่ก็เป็น58
บอ
เอามันก็เป็นคนว่าเพื่อน
แต่เจ๊ไม่ค่อยบอก
เออ ก็พักงานเดี๋ยวบ่าย 3ก็ไปซื้อมาไว้
บอกไปได้เลย
เกินไป
เปิดเฟซบุ๊กอ่านนะครับอยู่
กูก็เปิดอ่านคือกันเดี๋ยวไม่ถึงเปิดอ่านกูใส่มาเลยเดี๋ยว
เอามึงเปิดอ่านหรือมึงมาเสือครับ
เอากูก็ซื้อพริกไทยดำก็ไปเนี่ย58มาโหลดเดี๋ยว
มาแต่เฮ็ดสกัดแน่น่ะถือเทียนหาเลยค่ะไหม
นี่เพื่อนมีอยู่หน้าเด็กสี่ นี่เราเด็กสองหาแปดป่ะลูก
จัก
หาเบาหาเบาเบาบาปกัน
เอาผู้นี้คนบอก
เกินไปตั้งว่า10
น่าก็เป็นคนเสือเนาะ
เออดีแล้ว58เลขงาม
เหมือนมันปีว่าหันมา
ก็ว่าเลขมันงามแหละ
แล้วมันถือทุกปีว่า
ได้ลูกได้ว่างเกิดมาแล้วใส่บาตรก็คือเสร็จแล้วออกปี6ปีใต้โอ้ปี7บอกหยัง
ปีสอง
ครับ
สองหาว่ะ
52บ่เป็น
มันถึง25
พี่น้องกินกับอะไร
รถไฟฮะ
จะตะลิ้นน่ะย่างมาบอก
มากก็เป็นน้อง
น้อง
ตายนกไปใส่มันเลย ไอ้นกมันไปใส่
ไปเทียนปลาเลยไปสื่อเทียน
โอ้ยขับไปเฮียนน่ะบ่ได้มาง่ายเลย
เออ
บอกว่าอย่างนั้น
มันออกง่าย
คนเห็นคือกันบ้าน
ป่าแล้วเดี๋ยวคุยคุยขับเลย อันนี้จะไม่ยี่
ขาบางสั่น
แม่ยืนกันคุยกับคุยกัน
แซ่บ
พายุเขา
บักลิมฟ้าก็นอนตรงนั้น
มันขมมือมันเผ็ด
เฮ็ด
มันแสบ
เดี๋ยวฟ้ามันออกฮ้อนบ่ได้เผ็ดดอก
เพราะว่ามันสมแล้วเขาเดี๋ยวไปเห็นงาน
แก้โรคเบาหวานแก้ความดันด้วยบักลิมฟ้ามันเป็นยา
คือบ่ไปหาหมอ
เลือดลมบ่ดีให้กินบักลิมฟ้า
บ่สบาย
เบิ่งกินแก้ความดันได้
เขาต้มห่อนหากมันกินตัวดินฟ้าแค่นก็ห่อเปรี้ยวก็ห่อ
กินเดือนนึงมันขมเลยมากิน
มันเป็นยา
ที่เรากินของข้างไหนกินหมด
งัวอิ่มเร็วเหรอเว้ย
กินบ่เป็น
เตะบอลมา
ว่าจังนอนผมจะเล่นถามทุกคนก็ถึงนอน
ขนมปังก็แม่
เดี๋ยวไปปิดทำแฮมเบอร์เกอร์ให้
โอ้เขาไปเป็นขวดเลยบอกคุณได้
พุทธสุสาบันถึงบ้าน
แบบสิ
บ้านที่ถูกสามอัน
สามอันบ้านบ่แฮมเบอร์เกอร์อีก
อืม
อื
ยางสามลบยังหวะจักกินเหรียญกินดีไหมวะ
เกิดพญาทองแน่
เมื่อเราบ่ลูกโดด
ใส่หมูเนี่ย
น้ำอีกเนี่ยจังหน่อย
เฮ้ยทำอย่างนี้เนี่ย
ออกห่อนได้บอกดินฟ้าละ พิษบักเพชรกับพิษไอ้บักดินฟ้ามันบ่เคลื่อน
เงินละ 2,000 อย่างนั้นสิ แซ่บ
อย่าบอกเลยเดี๋ยวพ่อ คนอื่นขาย 2,000 พ่อก็กินหัวมันเถอะ
คัก ซื้อคัก
บ่ได้ซื้อกินเด้อ ก็สิว่าไปอีกล่ะ
ซื้อคือกล่อง
ใครเนี่ยจะเจ้าของขาย บ่แพง บ่แพง
ขาย 1,300 มาขาย 1,000
ครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ
แม่ขายตัดกันคนอื่นเขาสิเด็ด
เดี๋ยวค่อยไปเป่าเค้กกันครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน
ขายไปทั่ว